พระสัมวาสมุุติเจ้าตรัสไว้ในโพชนสูตรว่าปราทดผู้มีปัญญาให้อายุย่อมได้อายุให้พละย่อมได้กำลังให้วัน,นะย่อมได้พันะให้ปฏิพานย่อมได้ปฏิพานให้สุขย่อมได้สุขครั้นให้อายุวันนะ สุขภละและปฏิภาณแล้วจะเกิดในที่ใดๆย่อมเป็นผู้มีอายุยืนมียศในที่นั้นๆย้อนหลังไปในยุคสมัยที่มนุษย์มีอายุสองหมื่นปีเมื่อพุทธันดรที่แล้วนในสมัยของพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจา้าที่เมืองพาราณสีมีชายยากจนคนหนึ่ง เป็นคนอัตคัดขัดสนมากเพราะพบชาติในอดีตไม่ได้ทำบุญกุศลอะไรเอาไว้เลยไม่มีแม้กระทั่งชื่อของตอนเองต่อมาได้เข้าไปรับจ้างเป็นคนดูแลย่าที่บ้านของสิริธรรมเศรษฐีวันแรกกัอาหารวันละมือ้อเศรษฐีได้ตั้งชื่อให้ใหม่ว่านายตินาบาล แปลว่าคนรักษาหญ้าแล้วก็เกี่ยวหญ้ามาเลี้ยงมา้านายตินาบานนะทำงานให้เศรษฐีด้วยความขยันขันแข็งเรื่อยมาจนกระทั่งวันหนึ่งบุญเก่าตักเตือนก็คิดได้ว่าตัวเราในะยากจนเช่นนี้ก็เพราะไม่เคยทำบุญเอาไว้ในชาติปางก่อนชาตินี้จึงต้องมาเป็นคนรับใช้เขา แม้สมบัติติดตัวสักนิดก็ไม่มีทั้งยังไรายาติขาดมิตรที่จะคอยช่วยเหลือคิดอย่างนี้แล้วก็มีความปรารถนาที่จะทำทานเป็นอย่างยิ่งจึงแบ่งอาหารที่ได้รับเป็นค่าจ้างออกเป็นสองส่วนส่วนหนึ่งเอาไปถวายพระภิกษุด้วยความเลื่อมใสศรัทธาอีกส่วนหนึ่งเอาไว้รับประทานเอง เมสเอรษถีเห็นการกระทำของเขาแล้วก็เกิดความเมตตาสงสารจึงเพิ่อมอาหารให้อีกสองเท่าไดตินาบาลน่ดีใจมากจัดแจงแบ่งอาหารออกเป็นสามส่วนถวายพระหนึ่งส่วนแบ่งให้คนจนหนึ่งส่วนและส่วนที่เหลือเก็บไว้รับประทานเองเขาทำเช่นนี้นะเรื่อยมา จกนกระทั่งวันหนึ่งเป็นวันออกพรรษาชาวเมืองต่างเตรียมตัวเตรียมใจเพื่อจะได้ทำบุญท่ากรถินเป็นการใหญ่รวมทั้งท่านเศรษฐีก็เตรียมผ้าตรายจีวรและอัฐาบริขารเพื่อทำบุญท่ากระถินเช่นเดียวกันวันนั้นท่านเศรษฐีได้ชักชวนข้าทาบริวารทั้งหมด ให้ได้มาร่วมบุญในการท่ากระถินครั้งนี้ด้วยเพราะท่านจะเป็นประธานใหญ่ทันทีที่นายตินนาบานทราบว่าเศรษฐีจะเป็นประธานท่ากระถินเขาก็บังเกิดความยินดีก็ไปถามว่าท่านเศรษฐีกฐถินาทานนี้น่ะมีอานิสงส์อย่างไรบ้างเศรษฐีก็ตอบตามที่เข้าใจว่า กฐินทานมีอน,นิสงส์อันยิ่งใหญ่พระพุทธองค์ตรัสสรรเสริญว่าเป็นทานอันประเสริฐเป็นการทําบุญกับพระภิกษุสงฆ์ผู้ชาระกายวาจาใจนะให้บริสุทธิ์ตลอดสามเดือนบุญนี้เป็นการละทานหาโอกาสทำได้ยากมากเมื่อเทนบาลได้รับฟังแล้วเนะี่ยก็อยากได้บุญใหญ่ในครั้งนี้ด้วย เมื่อกลับไปที่พักของตนแล้วนะจึงเกิดความคิดขึ้นมาว่าตัวเรานี้นะ่ยยากจนเหลือเกินไม่มีสมบัติอะไรเลยแล้วเราจะทำบุญร่วมกับเศรษฐีได้อย่างไรกันครั้นครุ่นคิดอยู่เป็นเวลานาน,านพยายามจะหาสิ่งของที่มีค่า เพื่อน,นำไปร่วมบุญทอดกระถินกับท่านเศรษฐีก็มองไม่เห็นสิ่งใดเลยในที่สุดก็ตัดสินใจเปลื้องผ้านุ่มของตนที่มีอยู่เพียงชุดเดียวออกไปเร่ขายในตลาดส่วนตัวเองก็เอาใบไม้มาเย็บทำเป็นเครื่องหนึ่งห่มแทนเพื่อไม่ให้อุจาตาแกมหาชนที่ได้พบเห็นพ่อค้าแม่คะ และคนเดินตลาดที่พบเห็นสภาพของนายตินาบานที่นุ่งใบไม้เดินมาก็พากันหัวเราะจนลั่นตลาดไม่ว่าเขาจะเดินผ่านไปทางไหนเนี่ยผู้คนก็หัวเราะเยาะพูดจาเย้ยหยันหาว่าเขาเสียสติไปแล้วที่ทำแบบนี้เนี่ยถึงแม้ว่าใครต่อใครจะหัวเราะส่งสายตาดูหมิ่นดูแคลน แต,ต่นายตินบานก็ไม่ได้หวั่นไหวหัวใจนะ่ะยังเต็มเปี่ยมไปด้วยความปีติยินดีที่จะได้ทําบุญใหญ่จึงประกาศออกไปว่าท่านทั้งหลายโปรดหยุดหัวเราะเยาะข่ากรข่านะ่ะยากจนแต่ไม่เข็นใจจะขอนุ่งใบไม้เฉพาะชาตินี้นะ่ยเป็นชาติสุดท้าย ชาติหน้านะ่ะข้าจะนุ่งแต่ผ้าทิพย์เมื่อประกาศออกไปท่ามกลางมหาชนเช่นนี้แล้วเนี่ยก็เดินเร่ขายผ้านุ่งเรื่อยไปโดยดวงใจที่เบิกบานในใจคิดแต่เพียงว่าจะได้บุญใหญ่และในที่สุดก็ขายผ้าได้ในราคาห้ามาศหลังจากได้เงินมาแล้วก็รีบ นำเงินไปร่วมบุญทอดกระถินกับท่านสิริธรรมเศรษฐีแล้วตั้งจิตอธิษฐานว่าต่อแต่นี้ไปความลำบากยากจนขอจะได้บังเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้าอีกเลยสิ่งที่ดีที่สุดของมนุษย์อยู่ที่ไหนขอใข้าพเจ้าพึงได้สิ่งนั้นด้วยเถิดฝ่ายเศรษฐีไม่ได้เงินมาห้ามาสกแล้วเนะี่ย ก็อนุมโมทนาในกุศล,ลเจตนาอันแรงกล้าของลูกจ้างได้นำไปซื้อเข็มกับได้สำหรับเย็บผ้าทไตรจีวรพอถึงวันทอดกระถินนายตินาบาลก็ติดสอยห้อยตามท่านเศรษฐีไปร่วมงานทอดกรถินอีกด้วยเหตุการณ์นี้นะ่ะทำให้ชาวเมืองตื่นตะลึงไปทั่ว ต่างพากันพูดถึงแต่เรื่องของนายตินาบานที่ยอมนุ่งใบไม้ขายผ้านุ่งเพื่อทำบุญแม้ชาวสวรรค์ทั้งหกชั้นก็ยังกล่าวขานชื่นชมอนุโมทนาสาธุก,การถึงการกระทำอันน่ายกย่องของนายตินาบานกิิตศัพท์ของการขายผ้านุ่งทำบุญได้เรื่องลือไปจนถึงพระราชา ถึงกับมีอราชาองค์การรับสั่งให้นำนายตินนาบาลมาเข้าเฝ้าแต่เขาอายที่ตนเองนะแต่งกายไม่สุภาพมีแต่ใบไม้เท่านั้นนะเป็นเครื่องนุ่งหม่มพระราชาจึงสั่งให้ราชบบรุษนำผ้าเนื้อดีราคาหนึ่งแสนกะหาปันะไปมอบให้เมื่อนาตินนาบาลเดินทางไปเข้าเฝ้าแล้ว พระราชากรับสั่งว่าขอให้พระองค์ได้มีส่วนแห่งบุญในการทอดกรถินสมคีของนายตินนบานด้วยนายตินนบานก็ให้พระองค์อนุโมทนาพระราชาทรงอนุโมทนาแล้วก็พระราชทานทรัพย์สมบัติช้างมา้าวัวควายและทาบบริวารอีกมากมายทรงโปรดแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่ง เศรษฐีประจำเมืองมีชื่อว่าตินนบานเศรษฐีต่อมาเมื่อตินนบานเศรษฐีถึงการหมดอายุไขแล้วก็ได้ไปบังเกิดเป็นเทพบุตรในสวรรค์ชั้นดาวดึงมีวิมานแก้วสูงถึงหโยน์มีนางเทพกอัหนึ่งหมื่นเป็นบริวารและพร,พร้อมได้วยทิพยสมบัตินานา,นาประการได้สวยทิพยสมบัติ เป็นเวลายาวนานส่วนสิริธรรมเศรษฐีเมละโลกไปแล้วก็ได้ไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นดาววดึงเช่นเดียวกับตินาบาลเศรษฐีเหมือนกันนี่ก็เป็นอนิสงส์ที่เกิดจากการทําบุญทอดกถินสัมมคีชนิดเอาชีวิตเป็นเดิมพันทุ่มเทกันสุดฤทธิสุดเดชคาว่าทุ่มสุดฤทธิสุดเดชนะ่ย หมายถึงมีสติปัญญาเท่าไหร่ก็นำออกมาใช้ให้มากที่สุดถึงแม้จะมีปัจจัยน้อยแต่ก็มีใจใหญ่ทุ่มสุดใจมารู้ว่าบุญจากการเท่ากถินเป็นบุญใหญ่ที่พิเศษและจำกัดด้วยการเวลาก็ไม่ปล่อยให้โอกาสนี้นะผ่านไปได้ทำบุญกับประสงค์ ทึงทันอยู่จำมันสาครบถ้วนไตรามาสมุ่งฝึกฝนอบรมตนเองให้เป็นพระแท้เพื่อเป็นเนื้อนาบุญอันเลิศให้กับผู้มีบุญทั้งหลายฉะนั้นกระถินสามกีครั้งนี้ก็ต้องทำให้เต็มที่ทั้งทำด้วยตัวเองและก็ชักชวนผู้มีบุญอย่าสนิทมิสหายให้มาร่วมกัน เราก็จะได้ทั้งทรัพย์สมบัติและบริวารสมบัติติดตัวไปทุกภพทุกชาติและที่สำคัญน่ะจะได้อริยทรัพย์อันประเสริฐคือการได้บรรลุมรรคผลนิพพานด้วยนะจ๊ะเราในโชคดีที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์มาพบพระพุทธศาสนาและทุกคนที่เกิดมาเป็นมนุษย์ถือว่าโชคดีแสดงว่าเขาเป็นผู้มีเชื้อแห่งความดี จะได้สั่งสมบุญเอาไว้ดีแล้วจิตใจก็พร้อมที่จะสั่งสมบุญเหลือแต่การได้กัลยาณมิตรคอยชักชวนได้ฟังไอยคำอันเป็นสิริมงคลเท่านั้นเองหากเราใช้สติปัญญาสามารถเปิดใจเขามีความกระจ่างในเรื่องบุญกุศลได้เขาก็พร้อมที่จะมาเร่วมเดินในเส้นทางบุญเพราะฉะนั้น ให้ลูกทุกๆคนมันทำหน้าที่ผุนนำบุญยอดกัลยาณมิตรแนะนำมหาชนให้มาสู่เส้นทางบุญมาร่วมกันทอดกรถินสมคีในพุทธศักราชนี้กันทุกคนนะจ๊ะในที่สุดนี้หลวงพ่อขอหนวยพรให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิตในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนาให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้นเอาไว้ใช้สร้างบาร,รมีอย่างไม่รู้หมดสิน้นให้มีสุขภาพประนาม,มัยสมบูรณ์แข็งแรงมีอายุไขย,ยืนยาวได้สร้างบาร,รมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นมันสุข เป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกายให้มีดวงปัญญาสว่างสวัยได้เข้าถึงพระธรรมกายโดยง่ายโดยเร็วพลันจงทุกท่านเทอธรรมกายเจดีมณีอนันตจักรวาลอำนวยสุขทุกสถานราบนิ 素看她。